วันนี้เพื่อนๆตอนนี้นะครับ จะพามาเล่น Slider นะครับโอ้โหง่ายมากเลยที่บนเขาที่สูงที่สุด น่าจะ มองเห็นวิวที่ Higashikawa City ได้แบบดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะเล่นไปยังไงนะฮะไปเลยกันเลยครับ มากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามันจะเล่นยังไง เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย จะลงแล้ว เจ็บตัว โอ้ยปวดขามาก พี่ไผ่เป็นรอยไหม